สวัสดีครับ สวัสดีผู้บริจาคโลหิตที่เคารพรักนะครับผมผู้บริจาคครับเคยเป็นไหมครับเวลาบริจาคเลือดกลับไปบ้านนะปรากฏว่ามีรอยเขียวช้ำเกิดขึ้นบริเวณแขนที่เจาะนะครับ อันนี้ผมจะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะหายเองได้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเจาะเลือดใช่ไหมครับบริจาคหลังจากบริจาคเลือดเนี่ยครับเราถอดเข็มออกใช่ไหมครับ แล้วแผลมันก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็เราสแตปแผลไว้เรารัดทูนิเก้ไว้เรียบร้อยแต่ปรากฏว่ากลับบ้านไปนะเลือดมันก็ซึมออกเรื่อยๆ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 ครับทำให้บริเวณบาดตรงนั้นนะครับมันมีรอยช้ำเกิดขึ้นนะครับวิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับเราจะให้ประคบนะครับประคบมีกันสองแบบนะเราจะให้ประคบเย็นนะประคบเย็นเพื่อให้หลอดเลือดบริเวณตรงนี้ครับหดตัวนะครับผม ปากแผลก็จะเล็กลงเลือดก็จะไหลออกมาจากบริเวณนี้ได้น้อยลงนะครับผมแต่ถ้าผู้บริจาคโลหิตไปประคบร้อนนะครับจะทำให้บริเวณหลอดเลือดตรงนี้ครับขยายตัวขึ้นนะครับแล้วก็ บาดแผลก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเลือดก็จะไหลออกมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้น สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกให้ผู้บริจาคประคบเย็นนะครับผมโอเคไหมประคบเย็นครับแต่ว่าหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับให้ประคบร้อนนะครับเพื่อให้หลอดเลือดมาไหลเวียนบริเวณนั้นได้ดีขึ้นนะครับผมโอเคครับผมถ้าท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตนะครับท่านสามารถสอบถามพวกเรานะครับที่เพจรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ วันนี้สวัสดีครับ